วัตถุดิบที่ใช้ในการทำนะครับก็มีทั้งหมดเก้าอย่างก็จะมีหนึ่งน้ำตาลปี๊บ มีไข่หอมแดงเจียวนะครับ มีน้ำอ้อยน้ำอ้อยเนี่ยเราต้องนำไปเคี่ยวให้มันกลายเป็นน้ำนะครับเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูอีกทีนึงนะมีหมูสับครับมีน้ำมันพืชพริกไทยถั่วเขียวแล้วก็มีแป้งข้าวเหนียวครับนี่นะครับตอนแรกที่บอกว่าเอาน้ำตาลอ้อยไปเคี่ยวนะครับพอเคี่ยวเสร็จออกมาแล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำแบบนี้นะครับ นี่เท่านี้วัตถุดิบที่ใช้ในการทำก็จะสมบูรณ์นะครับพร้อมทำ ครับขั้นตอนการทำนะครับขั้นตอนแรกนะครับจะนำถั่วเขียวเนี่ยไปแช่ประมาณสามชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นจะทำถั่วเขียวเนี่ยที่แช่แล้วไปนึ่งนะครับแล้วก็จะนำถั่วเขียวที่นึ่งแล้วออกมาตำนะครับผมโอเค let's go ไปทำกัน หลังจากที่เรานำถั่วเขียวนะครับไปแช่ประมาณสามชั่วโมงแล้วก็นำไปล้างนะครับเราก็จะนำถั่วเขียวเนี่ยมานึ่งนะครับผมประมาณสามสิบนาทีจนถั่วเขียวเนี่ยมันมันนุ่มนะครับผมแล้วเราก็จะเอาถั่วเขียวที่เรานึ่งแล้วเนี่ยไปตำต่อนะครับซึ่งก็คือจะเป็นขั้นตอนต่อไปโอเคตอนนี้รอถั่วเขียวนึ่งประมาณสามสิบนาที ครับทุกคนอันนี้คือเราคลุกเคล้ามาสักพักนึงแล้วเดี๋ยวบอกก็จะลองชิม แอบเค็ม เราก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปนะ โอเคว่ามันได้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเคี่ยว let's go ครับซึ่งหันมาในมุมนี้นะครับก็จะมีน้องผมอยู่ยืนยืนทำนี้ทำอะไร
ทำน้ำเต้าหู้
ครับก็เป็นแม่ครัวประจำบ้านนะครับ
ยังไงต่อ
ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำพวกถั่วเขียวแล้วก็ส่วนผสมที่เราได้คลุกเคล้าแล้วนะครับนำมาใส่ในกระทะแล้วก็ทำการเคี่ยวจนมันกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ตอนนี้ตกลงกันแล้วนะครับว่ามันยังไม่ค่อยหวาน ต่อมานะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการทำเปลือกของมันนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นที่เราทำกันก็จะเป็นทำตัวไส้ข้างในนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวเปลือกข้างนอกที่ไว้หุ้มไส้นะซึ่งเราก็จะมีแป้งข้าวเหนียว มีน้ำมันนะครับมีน้ำอ้อยที่เราไปเคี่ยวจนกลายเป็นน้ำนะครับผมแล้วก็จะมีไข่ซึ่งไข่เนี่ยเราจะเอาเฉพาะไข่แดงนะครับ เราก็ทำให้มันมีรูตรงกลางนะ เสร็จปุ๊บใส่ไข่แดงครึ่งหนึ่ง ใส่น้ำมันพืชนะครับ ส่วนน้ำอ้อยเนี่ยเราจะค่อยๆใส่นะครับผม ในส่วนของตัวน้ำอ้อยเนี่ยจะให้ในส่วนของความหวานแล้วก็ความหอมของเปลือกมันนะครับ อันนี้เราก็ทำการคลุกก่อน ส่วนน้ำอ้อยเราก็จะค่อยๆเติมเข้าไปทีหลังนะครับ ใส่น้ำอ้อย หอมมาก ตอนนี้นะครับแล้วก็บีบบีบคลุกคลุกมันจนสามารถปั้นเป็นก้อนได้แล้วนะครับ เห็นปะแล้วเราก็จะหยุดแล้วนะ เพราะว่ามันสามารถปั้นเป็นก้อนรูปทรงได้ หลังจากที่เราทำให้มันสามารถแบบว่าอยู่ตัวได้นะครับ เราก็จะนำไส้ที่เราทำตอนแรกนะครับ มาใส่ ซึ่งก่อนที่เราจะปั้นเนี่ยเราก็เอามือแตะๆน้ำมันนะเพื่อให้มันไม่ติดตองนะครับผม เราก็จะทำเป็นรูปทรงแบบนี้ ครับเสร็จปุ๊บใช่ปะเราก็จะใส่ไส้ลงไป ทุกคน เฮ้ยนี่นี่มาแล้ว ปิดไม่ได้อะ <laughs> นี่
ห่อห่อใส่
เป็นประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราเราก็จะใส่ใบตองนะครับ อ่าซึ่งเรามีผู้ช่วยตรงนี้นะครับ ก็คือ
ต้อง น้องๆเออผู้ช่วยป้าบอกแล้ว
ป้านะครับ ทำไงนะครับป้าป้าสาธิต
แค่น้องต้องให้ป้า
อ่ะมีเป็นใบอย่างนี้
บอกไม่ได้
ครับ
เออ คุยครับคุยลึกๆ
นี่ครับเออ เอาเข้ามาอย่างเงี้ย โอเค นี่ครับ อ๋อ นี่ นี่นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาไส้ใส่เข้าไปใช่ไหมครับป้า เราก็จะเอาไส้นะครับ ใส่ บอกเอาอีกอันหนึ่ง
ครับผมดีเลย
นี่นะครับ
ตรงนี้
นี่ครับ
เราไปเตะ เนี่ยมาเตะเดี๋ยว อันแรกเลยอันแรกเลย
อันนี้เราลองหัดทำมันแรกนะครับ
เดี๋ยวแน่นเดี๋ยวจะแน่นทุกอย่าง จ้าง
ครับ อันนี้ก็พับ
เนาะ
โอเค นี่
จอดไปเลย
อ่าแล้วเราก็จะมาพักไว้ตรงนี้ก่อนเอาไปทำการนึ่งต่อ ตอนนี้เราก็จะขอตัวไปทำให้มันเป็นลูกก่อนนะครับ ดูผู้ช่วยขมักเขม้นเชียว <laughs> ตอนนี้นะครับอันนี้ก็คืออันที่เราจะทำการนำไปนึ่งต่อนะ ดูดีปะ ส่วนนี้คืออันที่ เราใส่ตองนะครับกำลังตัดตองอยู่ ครับตอนนี้นะครับหลังจากที่เราห่อเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมาทำการนึ่งนะครับ เราก็จะนึ่งจนอ่าใบตองเนี่ยเกิดการเปลี่ยนสีเป็นแบบว่าเหลืองๆนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะมาแกะดูว่าข้างในเนี่ยมันสุกหรือยังนะครับ โอเค อ่ะนี่ ครับเดี๋ยวตอนนี้เรานึ่งไว้ก่อนเนาะ ครับทุกคนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของขนมเสร็จแล้วนะครับ เราจะลองแกะกันดู นี่ เดี๋ยวเราลองกินกันนะ ร้อนอะ อร่อยมากทุกคน เก่งจริงครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปในการทำขนมเทียนนะครับ เดี๋ยวจะเขียนสูตรแล้วก็วิธีการทำให้อย่างละเอียดนะครับ ทุกคนจะได้ไปทำตามกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมย้อนไปดูคลิปบัวลอยข้างบนนะครับ มีอีกคลิปหนึ่งคลิปทำอาหารโอเคครับ ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับอ่าถ้าอยากให้ทำอะไรให้ดูนะครับ หรืออยากลองทำอะไรกินให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อืม อร่อย